สวัสดีครับ ผมสมิต ทวีเลิศนิธินะครับจาก Let's Plant Meat เราเป็นบริษัททำเรื่องของเนื้อจากพืชนะครับ เป็นบริษัทแรกๆในประเทศไทย ซึ่งเราได้มีโอกาสนำสินค้าเข้าสู่เรื่องเบอร์เกอร์จากพืชให้คนไทยได้รับประทาน วันนี้เนี่ยเราได้เข้ามาร่วมโครงการ Space-F ที่เป็น Startup Food Tech Startup Accelerator and Incubator ซึ่งวันนี้เป็นวันจบของเราพอดี ก็เป็นกระบวนการที่ว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราอยากจะโตไปในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเรานะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสามารถในการผลิตอาหารสูง แล้วก็เรื่องของโปรตีนสมัยใหม่เนี่ยอย่างจากพืชเนี่ยเป็นสิ่งที่คนกำลังต้องการ เราอยากจะเห็นว่าการเติบโตของเราเนี่ยไปสู่ในภูมิภาค Southeast Asia ให้ได้มากที่สุด โดยที่เราจะใช้องค์ความรู้ที่เราได้จากงาน Space ครั้งนี้เนี่ยไปทำการดำเนินการเติบโตต่อครับ ตอนนี้เนี่ยที่เรามีเป็นเบอร์เกอร์จากพืชนะฮะแต่ว่าเราเองกำลังจะมีสินค้าใหม่เป็นเนื้อบดจากพืช ซึ่งสามารถทำอาหารไทยอาหารเอเชียได้มากขึ้นเลยนะผัดกระเพราจะทำเป็นไส้ทำทอดทงคัตสึก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราหวังว่าจะมีการ partnership กับทางร้านอาหารด้วย ตอนนี้เราก็มีการทำงานร่วมกับร้านเขียง by ตำมั่วในการนำเสนอกะเพราไม่เนื้อก็คือกะเพราสูตรของเขียงนั่นแหละ แต่ว่าที่ไม่ได้ใส่เนื้อเลยใส่เนื้อจากพืชของเรานะครับ ก็เป็นความ ทันสมัยอย่างหนึ่งที่อยากให้ผู้บริโภคประเทศไทยได้มีโอกาสลองของใหม่ที่ดีต่อสุขภาพและดีต่อสิ่งแวดล้อมโลกของเราด้วยครับครับสำหรับการขยายต่างประเทศนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่เรามีศักยภาพมากเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตอาหารได้ดีและเข้มแข็ง ราคาเหมาะสมกับตลาดโลก ฉะนั้นเนี่ยเรากำลังมองเรื่องการส่งออกอยู่ประมาณ 6 ประเทศในปัจจุบันนะครับ ก็คือมีเรื่องของที่สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียนะครับ อินเดีย ญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศจีน อันนี้ยังอยู่ในจุดที่จุดเริ่มต้นเรากำลังหาผู้แทนจำหน่ายในการที่จะวางแผนในการขยายตลาดร่วมกันในภูมิภาคเอเชียครับ